ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไร
今の気持ちはどうですか？
お腹がすいた。
และนี่คือ Walmart Z8 เครื่องแปลภาษาที่แปลภาษาได้ถึง 138 ประเทศ หน้าจอขนาด 3.1 นิ้ว ด้านข้างมีปุ่มกดแปลภาษามาให้ 2 ปุ่ม ด้านหลังเป็นกล้อง สามารถถ่ายรูปและแปลภาษาได้ ด้านบนตรงนี้เป็นลำโพง ส่วนด้านข้างตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง แบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์สามารถ standby ได้ 15 วัน ใช้งานได้ 5-7 ชั่วโมง ฟังก์ชันตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย แต่ฟังก์ชันที่นิยมมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาแบบ Online และ offline Offline เนี่ยจะแปลภาษาได้ประมาณ 17 ประเทศนะครับ แต่เกิด Online เนี่ยสามารถแปลภาษาได้ถึง 138 ประเทศเลยทีเดียว ในส่วนการใช้งานนะครับก็ง่ายมากๆเนี่ยตรงนี้เราสามารถเลือกกดสลับภาษาได้นะครับว่าเราต้องการใช้ภาษาไหนในการแปล แล้วก็มาเลือกภาษาได้เลยว่าเป็นภาษาอะไร พอเลือกได้เสร็จแล้วเนี่ยเรากดแตะตรงนี้เลยครับ มันจะเป็นการแปลหรือว่าเป็นการคุยกันระหว่างสองฝ่ายง่ายๆแบบนี้เลยครับ คุณได้ยินที่ผมพูดไหมครับ คุณเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่า ผมว่าวิธีการคุยกันแบบนี้มันจะง่ายกว่าทั้งสองฝ่าย อย่างผมอยู่ด้านนี้ คุณอยู่ด้านนู้น คุณก็สามารถเห็นในสิ่งที่ผมพูดไปได้ แล้วคุณก็สามารถตอบผมได้เลยในการกดปุ่มไมค์ตรงนี้
Did you hear what I said? Do you understand what I said? I think this way of talking will be easier on both sides. Like I'm on this side. You're on that side. You can see what I'm saying and you can answer me by pressing the button here.
Okay, I understand. You good job.
โอเค ฉันเข้าใจคุณทำได้ดีมาก
การแปลวิธีนึงครับ เราสามารถกดทัชสกรีนตรงหน้าจอได้เลยแบบนี้ เสื้อตัวนี้มีราคาเท่าไหร่ครับ
このシャツはいくらですか？
いくらですか
ราคาเท่าไหร่
หรือจะกดปุ่มการแปลจากด้านข้างก็ได้โมสุโคชิกังไซมัส
คิดดูอีกครั้ง
ให้สวัสดีตอนเช้า
おはようおはよう。
おはようございます。
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไร
今の土地はどうですか？
お腹がすいた。
ฉันหิว
นี่แหละครับเพื่อนๆก็คงเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่ามันสะดวกและน่าใช้ขนาดไหน ตรงนี้เพื่อนๆเองเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องชาวต่างชาติอีกต่อไป อาจจะเป็นเรื่องสนุกด้วยซ้ำที่เราได้ใช้เครื่องแปลภาษาแบบนี้ หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็ดูตรงตะกร้าที่ผมปักไว้ให้ได้เลย